ตลาดช่องจอมก็มีกับประมาณนี้เด้อพี่น้องมื้อนี้ของสินค้าใหม่ๆมื้อนี้ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้อง ก็ ผู้ใดบ่มีแนวทางการค้าการขายเด้อพี่น้องเด้อแวะเข้ามาตลาดช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์พี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละมีกุ้งมีหอยมีปูมีปลา ปลาซิวเด้อพี่น้อง
โอ้ยทำไมหน้ามา
คุณปลารด ปลารดปลารด ครับเย่สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องบ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็วันเป็นวัน เสาร์ที่23เนาะพี่น้อง พฤศจิกายน2565เนาะพี่น้องเขาว่าพ่อเจคนเก่าแล้วพี่น้องโดนๆแล้วเพิ่นยังมาเห็นหน้าเพิ่นเที่ยนึง
ที่เราคนสวย
เจ้าของบักขามป้อม พุ่นสะเทียบอยู่พุ่น <laughs> ไปไหนอยู่ดีมีแห้งอยู่ตัว
อยู่ดีแต่บ้านมีแห้งปานใด
มีแห้งบ่ค่อยมีปานใดอายุหลายบ่ค่อยมีแห้งหรอก
เออใกล้สิตายแล้ว
เอาขายดีๆอันนี้เจ้าของก็ปลูกวะนี่
เออมันจะปลูกไว้แหลกไอ้
อ๋อ กำลังปลูกมาจะเที่ยวแล้วนี่คือบ่ค่อยเห็นหน้าเที่ย
มาดูเลยจนมาทำความได้จนบ่ค่อยพอแม่ทะเบียนหยัง
เอาขายดี
272 หน้าเซเว่น
ๆบอกเลขบ่
จ้า
<laughs> บักม่วงบักม่วง มะม่วง มื้อนี้บ่าวบรรณ์ก็มาสายๆเด้อพี่น้องเด้อมาสายๆ นี่ก็เป็นปลาขาวปลารดเนาะพี่น้อง
อะไรจ้าแม่ปลารดจ้ารถกระบะ ปลารด190แม่
ครับ
ปลาซิว20 บาทปลาซอย50
กุ้ง ปลาซอย50พี่น้อง ปลาซิว กุ้ง กุ้งเด้อพี่น้องกุ้งทางก็เป็นไอ้ ปลาซิวปลาซิวแก้ว เขียดเด้อพี่น้องเขียด ปลารด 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 ปลาเสี่ยมปลาเสียมปลารด ปลารดเด้อพี่น้อง แมงกีนูน ดักแด้จักจั่นเขียด หอยปลาเบปลาคอเนาะพี่น้องปลาคอ คอแล้วก็เป็นกุ้ง เป็นปลาซิวเนาะพี่น้องปลาซิว ลากเงาเลยพี่น้องโทษได้ย่าย ลากเงาเลย พุ่นทะลุไปพุ่นทะลุผู้โป่งไปทางพุ่นเลยพี่น้อง เป็นปลา ปลารดปลาเบีย ปลาหมูพี่น้องอันนี้ปลาหมูปลาหมูปลาหมู ไล่ๆนี่ปลาหมู ปลาคอเบียปลารด ปลาแบปลาคอแบ กุ้ง ปลาเสี่ยมปลานั่งปลานั่งปลานั่ง หอย ร้านนี้หอยอย่างเดียวเลยพี่หอย หอยขักอีหลีพี่น้องหอยอย่างเดียวเลย ช่วงนี้ก็มีประมาณนี้พี่น้องหอยหลายเนี่ยเป็นกุ้งเป็นซิ่วเป็นหยังนี่ก็เป็นหอยพี่น้อง ปลาไหลก็มีแล้วพี่น้องปลาไหลนี่ก็เป็นหอย หอยมันอยู่นี่ก็ประมาณ45 บาทเด้อพี่น้องหอยมื้อนี้ นี่พี่น้อง เพิ่มราคาเนาะพี่น้องของสินค้า ทอดตะกแตน
เขากำลังเกี่ยว
ได้ยังได้ไม่ใต้
ไม่ใจไปเนี่ย
สีดังพ่อ30,000ว่าละไม่ใต้
ไทยไม่ใจกับ
นี่ก็มีแตะหอยหอย
มัมគេដាក់មួយទៀត ដាក់មួយតបានណា ให้ไปได้ได้นี่ นี่ให้ไปได้ไอ้
อันนั้นเป็นหอยหน้าเลยพี่น้องเป็นหอยหน้าอันนี้หอยจูบ หอยจูบ
ได้จ้า
หอยขมหอยจูบ
200
10 โล200เป็นมันเทียนเลยพี่น้องมันเทียนนึงมีเลยพี่น้องเด้อมันเทียน เป็นหอยจูบแกะ ขนาดเป็นหอยเชอรี่แกะ เป็นลำรถ ตลาดช่องจอมก็มีกับประมาณนี้เด้อพี่น้องมื้อนี้ของสินค้าใหม่ๆมื้อนี้ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้อง ก็ ผู้ใดบ่มีแนวทางการค้าการขายเด้อพี่น้องเด้อแวะเข้ามาตลาดช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์พี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละมีกุ้งมีหอยมีปูมีปลา ผู้ใดบ่มีแนวทางการค้าการขายอยากได้บางค้าบางขายก็แวะเข้ามาแม่ค้าพูดยืนนี่แม่ค้า ประเทศกัมพูชาประเทศเพื่อนบ้านเขาเว้าไทยได้หมดพี่น้องเว้าไทยได้หมดทุกคนต่อรองราคากันได้ไม่ว่าสิเป็นหอยอิหยังก็ต่อรองราคาได้พี่น้อง ก็คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แน่ ครับโอกาสหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ